ลงมา
เฮ้ยคน
ทำอะไรกู ออก
เฮ้ย เฮ้ย คน
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก เจอแส้ลงอาคมกูหน่อย
เฮ้ย กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับ <coughs> ก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่านะทุกคนก็เนื่องจากที่ผมหายไปวันสองวันนะทุกคน คือ มีธุระนะครับก็วันนี้ผมก็ได้เข้ามาแล้วก็ ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะท่านอาจารย์ผมก็รอผมอยู่ด้านหน้าแล้วนะทุกคนแต่เราต้องเดินเข้าไปหาท่านอาจารย์อีกนะครับก็วันนี้ที่มาเนี่ย ผมได้ไปหาท่านอาจารย์แล้วบอกเรื่องราวที่ผมเคยเห็นนะที่มาห้างท่านอาจารย์แล้วมาเจอกับชายแก่นะแต่มันคือสมิงนะทุกคนก็คุยหมด บอกกับท่านอาจารย์หมดเลยนะที่ผมเจอมาเนี่ย <coughs> สองรอบก็วันนี้ท่านอาจารย์ก็เลยมากับผมนะเพื่อจะมาปราบมันโดยเฉพาะเลยนะทุกคน ก็วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเจอ ไอ้สมิงตัวนั้นหรือเปล่านะครับทุกคนก็แต่วันเนี้ย <coughs> ผมมาเนี่ย แต่ผมต้องไปหาท่านอาจารย์ก่อนนะท่านอาจารย์ก็เดินทางไปก่อนแล้วนะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านอาจารย์เจอกับตัวมันหรือยังนะทุกคน ก็ตอนเนี้ยผมใกล้ถึงห้างที่ผมเจอสมิงแล้วนะทุกคน ก็ไม่รู้ตอนเนี้ย บริเวณแถวเนี้ย มีพวกมันอยู่หรือเปล่านะครับ <coughs> ก็ วังเวงอยู่นะทุกคนมีแค่เสียงนกแล้วก็ลมนะทุกคน จะเสียงดังไม่ได้นะครับ ก็ทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวเรารีบไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่านะครับไปก็เดี๋ยวเราจะไปล่าสมิงกันครับไปกันครับ ไปกันครับทุกคน <coughs> ก็ตอนนี้ต้องเดินขึ้นเขาไปนะทุกคนเพื่อจะไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน แต่ผมว่าท่านอาจารย์น่าจะไปตรงที่ห้าง ของท่านอาจารย์แล้วนะทุกคน <coughs> ก็วันนั้นก็เจอกับสมิงนี่ก็ ดีนะทุกคนที่เป็นตอนเช้านะถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยผมเสร็จมันแน่ๆ คือตอนเช้ามันนี่มันไม่มีฤทธิ์อะไรเลยนะทุกคนมันได้แค่หายตัวนะ คือมันทำอะไรผมไม่ได้เลยแต่มีดของผมก็ทำอะไรมันไม่ค่อยได้เหมือนกันนะทุกคนทำได้แค่ให้มันเจ็บนะ ผมว่าสมิงตัวเนี้ยไม่ธรรมดานะทุกคน <coughs> เกาะป่าแถวนี้ก็ แห้ง แล้วนะทุกคน โหมองรอบๆแห้งเลยนะทุกคน ก็ ห้างเราน่าจะอยู่ข้างหน้านี้นะทุกคน เหนื่อย ป่ะทุกคน เดี๋ยวผมว่ารีบไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอท่านอาจารย์หรือเปล่านะ แต่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้สมิงตัวเนี้ยมันจะออกมาทางไหนนะทุกคน ก็ทุกคน ข้างหน้านี้ก็น่าจะเป็นใช่ครับทุกคนข้างหน้านี้ก็จะเป็น ห้างของผมแล้วนะห้างที่ท่านอาจารย์มาทำแล้วนะทุกคน แต่ดูเหมือนเงียบๆไม่มีใครเลยนะทุกคนข้างหน้านู่นนะ นู่นนะ เนี่ย ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์อยู่ไหนนะ แต่ผมจะขอดูรอบๆก่อน <coughs> ทุกคน ได้ยินเสียงไหมครับ เหมือนมีใครอยู่แถวนี้นะ ไปทุกคน เดี๋ยว รีบเดินทางไปหาท่านอาจารย์ดีกว่าผมว่าท่านอาจารย์อยู่ข้างหน้านี้นะครับไปกันครับทุกคนไป คน เฮ้ย ท่านอาจารย์มูเซอร์ ท่านอาจารย์ครับ ใช่อาจารย์มูเซอร์ไหมครับ
อ้าวเจ้าคิง
อ้าว โอ้ เมื่อกี้ผมไปขึ้นไปตรงห้างที่ท่านอาจารย์มาผมไม่เห็นท่าน
เอาเหรอ
<coughs> ผมเลยลงมาทางนี้
พอดีว่ากูเนี่ยไปทำธุระมา
โอ้
แล้วก็ระหว่างทางกลับเนี่ย กูเนี่ยได้ตามล่า สมิงตัวนึง
อ๋อครับ เอ๊ะท่าน
มันตามมันเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ
อ๋อแล้วท่านมานี่เจอมันไหมครับ
กูไม่เจอแต่กูได้กลิ่นสาบ
อ๋อครับ
เสือ
ครับผม
สาบเสือพวกนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกลิ่นอะไรเลย
ครับ
มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของมัน
ครับผม
มากับกูพอดีเลย
ใช่
ไป
ไป
กับกู
ได้ไปทุกคน
ทางไปล่าสมิงตัวนี้แหละ
เดี๋ยว
กูเป็นประสบการณ์ให้กับมึง
ท่านอาจารย์มูเซอร์จะเป็นคนล่ามันเองนะ
กูจะสอนวิชาทุกอย่างให้กับมึงเลย
ครับ ก็นี่แหละท่านอาจารย์มูเซอร์แถวนี้แหละครับที่ผมมาเจอมันอะ
ฮะมึงเจอที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ตรงแถวนี้แหละที่ผมบอกท่านอาจารย์ไป
กูว่ามากับตัวเดียวกันหรือเปล่า
หน้าผาเลยนะทุกคน
มึงคิดแบบกูไหม
ครับผม หน้าผาเลยนะทุกคน
ได้กินไหม กลิ่นสาบเหม็น
ใช่
แล้วก็แรงเลย
แมลงวันเต็มเลยท่านอาจารย์ ทุกคน
แมลงวันพวกนี้ มันอาจจะได้กินเหมือนกับมนุษย์
ครับผม
หรือไม่อาจจะมีร่องรอยอะไรเน่าเหม็น
ใช่
ที่ไอ้สมิงตัวนั้นมันกินทิ้งเอาไว้แถวนี้หรือเปล่า
ผมว่างั้นแหละท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์จะไปหามันที่ไหนเนี่ย
ลงไปด้านล่างดีกว่า
ไปทุกคนเดี๋ยวตามท่านอาจารย์ไปดีกว่านะ วันนี้ไอ้สมิงคงไม่รอดแน่นะทุกคนมากับท่านอาจารย์มูเซอร์ด้วยนะ <coughs> เพราะวันนั้นผมมาคนเดียวนะผมสู้มันไม่ได้นะผมจัดการมันไม่ได้เลย แต่วันเนี้ยมันคงไม่รอดนะทุกคน มากับ อาจารย์มูเซอร์ แล้วนะ ไปทุกคนเดี๋ยวไปตามล่ามันดีกว่า
มึงได้กินอะไรเน่าๆไหม
ได้กลิ่นครับท่านอาจารย์ เหมือนกลิ่น พวกเศษซาก
กูว่ามันต้องมีอะไรเนี่ยล่างมากินอะไรสักอย่างแน่
ใช่หรือว่ามันจะ
มิงนั่นน่ะ มันน่าจะเอาร่าง ของใครสักคนหรือว่าร่างสัตว์ป่าเนี่ยมากิน
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเหม็นเน่าเหลือเกิน
ถ้างั้นล่างอยู่แถวนี้
ร่างน่าจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากแถวนี้แหละ
ฮะถ้างั้นไอ้สมิงมันก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับท่านอาจารย์
กูมั่นใจ100%เลย
เฮ้ยทุกคน
รีบมาดีกว่า รอที่มันเนี่ยจะไหวตัวทัน
ครับผม ทุกคน ไม่เคยมาเลยนะ ที่แห่งนี้ นี่ก็จะเป็นหุบตรงผาแล้วนะทุกคน ที่ห้างอยู่ด้านบนนู่นเลยนะทุกคน นี่ผมก็มาข้างล่างนะ
ไอ้เจ้าคิง
ครับผม ครับ
มีร่องรอยการเผาร่างอะไรสักอย่าง
โอ้ใช่เลยท่านอาจารย์
แต่เหมือน กับร่างนั้นจะโดนคุย แล้วโดนลากไปกิน
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ ทุกคน
มึงดูสิ มีร่องรอยเสื้อผ้า
ทุกคน
ที่ขาดลุงลิง
ใช่ครับ
ส่วนร่างเนี่ยมันจะโดนลากไปทั้งตัว
ใช่ครับท่านอาจารย์
มึงคิดไหมมึงดู
เฮ้ย
น่าจะเป็นฝีมือของใครสักคน
ผมว่าน่าจะเป็น
มันมาทำอะไรทิ้งไว้
แล้วน่าจะมีคนมาเผาอะไรตรงนี้นะครับท่านอาจารย์
แต่ร่างนั้นกูว่าน่าจะตายแล้ว
ใช่
แต่ว่า ร่างที่ตายนั่นแหละอาจจะเป็นอาหารในสมิง
ผมว่าสมิงอยู่แถว
มึงอยู่บนนี้ก่อนเดี๋ยวกูลงไปดูให้
ได้เลยครับท่านอาจารย์
กูรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไรตรงนี้
ทุกคน ต้องดูหลังให้ดีนะ ท่านมูเสือก็ลงไป เองเลยนะทุกคน ก็มีเศษเสื้อผ้าด้วยนะเนี่ยทุกคนสีแดง
ไอ้เจ้าคิง
ครับ
มีร่างคนอยู่ในถ้ำลงมาดู
ไหนทุกคน
ไอ้เด็ก
ไหนครับท่านอาจารย์
ไหนนู่นไง
เฮ้ย
เดี๋ยวกูลองเข้าไปคุยก่อนนะ
ทุกคน ได้แล้วครับเดี๋ยวผม
มึงระวังตัวดีๆ
ทุกคน
มึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะเพราะว่าอันตราย
ทุกคน
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยทุกคน
มึงมาทำอะไรที่นี่วะ
แปลกๆ เฮ้ย
ฮะ ดวงตา แขน มึงไปโดนอะไรมาวะ ฮะ
แขนโดน ถ่านครับ ไปเล่นไฟ
เล่นไฟ
ครับ
แล้วดวงตามึงล่ะ
โดนไม้แทงครับ
เฮ้ย แปลกๆเลยครับท่านอาจารย์
แน่ใจเลย
ครับ
ยังไงมึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ฮะ
ลงกับพ่อแม่ครับ
ทำไมมึงทำตัวแปลกๆ
ครับมุ่งนอนครับไม่นอน2-3 คืนแล้วครับ
ใช่หรือวะ
มึงทำอะไรไม่ได้นอนวะ กลางคืน ในป่ามันก็น่ากลัว มึงออกมาเพ่นพ่านทำอะไรวะกลางคืน
ผมคุยไม่ไหวแล้วครับเจ็บขาเจ็บมือครับ
กูมีอะไรจะให้มึงช่วยหน่อยไอ้หนุ่ม
ท่าน
ว่าไงครับ
พอดีกูล่าอะไรสักอย่าง มึง ช่วยจุดไฟ ให้กูหน่อยได้ไหมกูจะทำพิธีกรรม
ทนไม่ไหวครับมือเจ็บ
มันง่ายนิดเดียว ไฟแช็ก เทียนมึงจุดไฟให้กูแค่นี้
ไม่เอาครับมึงนอนครับ
กูจะทำพิธีกรรม
ไม่เอาครับ จุดไม่เป็นครับ
ไอ้หนุ่มกูถือว่าขอร้อง ช่วยจุดไฟให้กูหน่อย แล้วตัวมึงก็ลงมาข้างล่างนี่
ไม่ลงได้ไหมครับ
มึงอย่ามีท่าทีแปลกๆนะ
ผมว่า
มึงเป็นใครวะ
ท่านอาจารย์
เป็นคนปกตินะครับ
ว่ายังไงเจ้าคิง
ผมว่ามันน่าจะเป็นสมิงครับ
ไม่ใช่ครับ
จากแผลในแขนมัน กับลูกตามันเหมือนกับไอ้สมิงที่ผมทำร้ายเลย ท่านอาจารย์
ไม่ใช่ครับ
อย่าบอกนะไอ้คิง
นี่แหละผมว่าใช่
แปลงกาย
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
เฮ้ย
ไอ้สมิง
สุด
เฮ้ย
กูรู้ตัวตนกู
เฮ้ยทุกคน
มึงออกมา
ผมว่าแล้วนะใช่
ไม่ออก มึงเอาไง
เฮ้ย
มึงออกไป
ทุกคน ผมผิดสังเกตตั้งแต่ทีแรกแล้วนะ ที่มันบอกมือมันโดนไฟเนี่ย
ออกมา
ออกไป
เฮ้ย
โอ้ยโดน โอ้ โอ้
เฮ้ย เอาไงดีครับท่านอาจารย์
โอ้ โอ้
ออกมา
โอ้
ออกมา
โอ้ เออเออ
ออกมา
เอออ่า
ออกมา
อ่าอืมอืมอืมอ่า
เฮ้ย
ลงมา
อ่า
ท่านอาจารย์
ลงมา
อ่าเออเออ
ลงมา
ท่านอาจารย์เอาไงดีครับ ช่องแคบด้วย
ลงมา ช่องแคบแบบนี้กูสู้ลำบาก
วางก็ได้มึงออกไป
ออกมา
กูไม่เจ็บ กูไม่เจ็บ โอ้ย
ออกมา
กูแค่ขันเฉยๆมึงออกไปก่อน มึงเจอกู
ท่านอาจารย์
มึงออกไป มึงตีทำไม เออ เออ
ทุกคน
โอ้ กูไม่เป็นไร เพราะยังไง กูไม่เป็นไรอกกูไม่เป็นไร
มึง ลงมา
เออ
มึง ลงมา
เฮ้ยทุกคน
ทำอะไรกู
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
ทุกคน
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เจอแส้ลงอาคมกูหน่อย
เฮ้ย เอาไงดีครับท่านอาจารย์
เจอแส้ลงอา
อย่าฟาดกูกูคันกูไม่เจ็บ มึงทำให้กูไม่ได้หรอก โอ้
เอาออกมาไหมท่านอาจารย์
ล่างมันออกมา
ผมว่าตอนเช้านี่มันทำอะไรไม่ได้แล้วท่านอาจารย์
มันกลัวไงมึงดูมันเข้ามาแอมในที่มืดๆ
กูฆ่ามึงนะมึง
เจอแส้ลงอาคมกูหน่อย
จะกินมึง จะกินมึง งอกไป
มึงจะกินก็ออกมา
งอกไป
เฮ้ยไล่ร่างคนแก่วันนั้นที่กูเจอมึงดูวะ
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก เพราะกู สิงร่างไอ้เด็กเปรตนี่อยู่
มึงสิงร่างเด็กเหรอ
ท่านอาจารย์
เดี๋ยวใส่ลงอาคมกูหน่อย
เออ
อาจารย์
งั้นผมไม่ยุ่งนะ ทุกคน ผมจะไม่ยุ่งนะ รอดูท่านอาจารย์อย่างเดียวนะทุกคน
เออ เออเออ
เฮ้ยทุกคนท่านอาจารย์เอามีดแทงมันแล้วนะ
ดวงตากูดวงตากู
เฮ้ย ก็วันนี้ ท่านอาจารย์จะเป็นคนจัดการเองนะทุกคน
ทำอะไรกูไม่ได้
ทุกคน เฮ้ย ท่านอาจารย์เอามีดแทงมันนะ แต่วันนี้ มันมาสิงร่างเด็กนะทุกคนแต่ผมจำแขนกับตามันได้นะที่ผมเคยทำร้ายมันนะ ก็วันนี้ท่านอาจารย์เฮ้ย
จะโดนใส่กูใช่ไหม
เฮ้ย
อยู่นั่งแค่ยิงนะ
เหมือนวันนั้นเลยครับท่านอาจารย์ ผมแทงมันไม่เข้าเลย
จะไปไหน
ผมว่ามันน่าจะตายแล้วครับท่านอาจารย์
ตายยากไอ้ตัวแบบนี้
เอาไปไหนดีครับ ลากไปไหนดี
ลากมา จะลากไปไหน
ท่านอาจารย์จะทำพิธีเหรอครับ
กูจะทำพิธี
ท่านอาจารย์ ผมว่า มันสลบไปแล้วนะ ทุกคน
แน่ยิ่งนักวะ
มีผมไหมครับ ท่านอาจารย์
จะทำพิธี
ได้เลยครับ ผมช่วยจุดไหมครับท่านอาจารย์
ต้องทำคนเดียว
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะอยู่ห่างๆท่านอาจารย์นะครับ ทุกคน วันนี้ท่านอาจารย์มูเซอร์จะทำพิธีนะกับไอเสือสมิงตัวนี้นะ ผมจะไม่กวน ไอ้นี่ท่านอาจารย์นะทุกคนผมจะตายอยู่เฉยๆนะ วันนี้คงจะจัดการมันได้แล้วนะครับทุกคน
มีอะไรจะสั่งเสียกับมันไหมคิง
ไม่มีครับท่านอาจารย์ มี
มันกูจะขอพาร่างมันกลับไปนะ
อ๋อท่านอาจารย์จะเอาร่างกลับไปเหรอครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ แล้วไอ้ สมิงอ่ะท่านอาจารย์จะจัดการมันยังไงครับ ที่มันเข้าร่างเด็กเนี่ย
ฝังดวงวิญญาณมันไว้ มันนำร่างไอ้เด็กคนนี้
อ๋อ ครับ
ไอ้เผา เพราะว่ามันไม่มีชีวิตแล้ว
ครับ
มันสิงร่างเด็กคนนี้ เด็กคนนี้เลยมีชีวิตอยู่
ครับ
จะเริ่มทำพิธีกรรมแล้วนะ
ได้เลยครับ
ยังไม่ตายดีเลยนี่วะ
ฮ่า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 
แต่สมิงออกจากร่างมันแล้ว
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย
คิง
คนอย่างพวกมึง
มึงหลบอยู่ข้างหลัง
และไอเด็กหนุ่มคนที่มากับมึง
อย่าออกมา
ระวังตัวไว้ดี กูจะเป็นคนฆ่ามันเอง ฮ่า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 
แน่จริงก็ออกมาสิวะ เอาอยู่ได้
ออกไปตอนนี้ กูก็โดนพวกมึงดิวะ ถ้ามึงแน่จริง มึงรอตอนกลางคืนสิ เดี๋ยวกูจะเป็นคนฆ่าพวกมึงเอง
คืนนี้กูจะมาล่ามึงด้วยตัวเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าดีเลย ตอนกลางคืนนี่แหละ จะเป็น
หนุ่มเดี๋ยวกูทำแผล
ของกูเอง ฮ่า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  ฮ่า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 
ปรากฏตัวออกมาสิวะ
ไว้มึงเจอกูคืนนี้ละกัน กูจะฆ่าพวกมึง ฮ่าฮ่าฮ่า
พอหัวออกมา เฮาอยู่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้ยินไหมเมื่อกี้
ได้ยินแต่ผมไม่กล้าส่งเสียงเลย มันออกจากเลย
คืนนี้ มันจะออกมาแน่นอน
แล้วท่านอาจารย์คืนนี้ท่านอาจารย์จะมาล่ามันเหรอครับ
กูจะมาล่าด้วยตัวกูเองคืนนี้
อ๋อ แล้วกับร่างเด็กคนนี้ท่านอาจารย์จะทำยังไงดีครับ
เหมือนมันยังไม่ตาย กูจะเอามันไปรักษา
อ๋อ ครับ
เมื่อกี้กูว่าใช้มีดเหล็ก ด้วยการ แทงมันไป แต่ ไม่ใช่จุดอันตราย
ครับ
กู เข้ามากูก็รู้แล้ว ว่าที่นี่ มันต้องมีอะไรแปลกๆจนมาเจอเข้ากับไอเด็กคนนี้
ครับ
เหมือนมันจะหมดสติไป ตอนที่เจ้าสมิงออกจากร่างมัน แล้วกูจะพาร่างมันกลับแล้ว
ได้ครับท่านอาจารย์ ก็ ถ้างั้นเดี๋ยวผมว่า
กูจะเอาร่างมันไปรักษา
งั้นผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับท่านอาจารย์
มึงเดินทางดีๆ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับที่วันนี้มาช่วยล่าสมิงกับผม
ไม่เป็นไร
ก็
มึงเดินทางดีๆระวังตัวมันไว้
ครับผม ได้เลยครับ ก็
มันต้องมีอะไรแปลกๆอีก กูจะพาร่างมันกลับแล้ว
ได้เลยครับท่านอาจารย์ ก็ทุกคนท่านอาจารย์จะ พาเด็กหนุ่มคนนี้กลับแล้วนะทุกคน ทุกคน ตอนนี้ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ได้ ไปแล้วนะแล้วก็ร่างเด็กคนเมื่อกี้นะ แต่ท่านอาจารย์บอกว่าเด็กคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะรอดอยู่นะทุกคนแต่ไอ้สมิงเนี่ยจัดการไม่ได้นะมันออกจากร่าง ตอนที่ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยทำพิธีอยู่นะทุกคน แล้วมันก็ได้ขู่ท่านอาจารย์นะบอกท่านอาจารย์ถ้าแน่จริงอ่ะให้มา ตอนมืดนะทุกคน คือผมนี่ไม่กล้าพูดเลยนะผมนี่ได้เงียบอย่างเดียวนะคือ โหเสียงมันนี่น่ากลัวมากทุกคน ก็มาเมื่อกี้ เจอ เด็กหนุ่มคนเมื่อกี้นะครับในนี้เลยนะทุกคน นี่เลยแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้ามาถ่ายนะ ทุกคน นี่ <coughs> ไม่รู้นะ แต่มีรู เฮ้ยทุกคน เหมือนมีรูเข้าไปอีกนะทุกคน นี่ เจอไหมครับข้างใน เฮ้ย หรือว่าเป็นที่ของมันครับทุกคน ก็ผมผิดสังเกตตั้งแต่ ทีแรกนะทุกคนที่ผมเจอเด็กคนนั้นน่ะพันมือพันแขนไว้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ลูกตาก็พันนะเหมือนกับไอ้สมิงที่ผมทำร้ายไปเลยนะทุกคน ก็มันขู่จะทำร้ายผมนะทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะ